สวัสดีค่ะ เจอพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาพูดหัวข้อเรื่อง คำว่า อยาก เท่ากับแลก เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา อยากได้อะไร เราก็ แลกมานะคะ พี่ต้นไม้จะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ถ้าเราอยากจะได้ เสื้อตัวนี้จากมันสวยมากเราต้องแลกมาด้วยเงินใช่ไหม เราก็ต้องเอาเงินไปซื้อ เราถึงได้เสื้อ ตัวที่เราอยากได้ โอเค วันนี้นะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะ จะให้ดูวิว หลังบ้านพี่ต้นไม้นะคะ ก็จะมีคลองน้ำ เช้าๆพี่ต้นไม้ก็จะออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหม แต่ช่วงนี้มันก็จะเป็น ฤดูใบไม้
Kann ich da durchlaufen?
Ja, danke. ฤดูใบไม้ มีคนเดินผ่านมานะ โอเค เข้าเนื้อหาเลย คำว่าอยากเท่ากับแลก เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราอยากจะได้อะไร เราต้องแลกมาในสิ่งที่เราอยากจะได้ อย่างเช่น เมื่อตะกี้ก็ยกตัวอย่างไปแล้ว เราอยากได้เสื้อใช่ไหม เราก็เอาเงินไปแลกไปซื้อมา และทีนี้ถ้าเราอยากจะได้อะไรจากใคร อย่างเช่น ความรู้ดีๆเนี่ย ความรู้ดีๆมันมีอยู่ทั่วไปนะ อย่างเช่นพี่ต้นไม้อยากจะได้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย ทุกๆครั้งนะที่พี่ต้นไม้ชอบต้นไม้ก็จริงนะ คือมีต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะที่พี่ต้นไม้ ปลูกไม่ได้ผล ปลูกทีไรเลี้ยงทีไรมันก็ตายคือดอกกล้วยไม้ แต่ทุกต้นนะ จะเป็นพลูด่างหรือเป็น ต้นไม้มงคลอะไรเนี่ยพี่ต้นไม้จะปลูกขึ้นแต่มีอยู่ต้นเดียวคือกล้วยไม้ กล้วยไม้เลี้ยงทีไรก็ตายทุกที ซื้อมาแรกๆก็สวยนะ เวลาที่ มันออกดอกแล้วดอกมันร่วง แล้วทีนี้ รากมันก็ตายไปเลย พี่ต้นไม้ทดลองหลายครั้งนะ อีกครั้งแรกก็ซื้อมาแล้วทีนี้ก็รดน้ำ เขาบอกว่าไม่ให้เอาน้ำเย็นมากใช่ไหมกล้วยไม้ ทีนี้ยังไงก็ไม่ได้ผล แล้ว ก็จะตรงกับหัวข้อนี้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องอะไร อย่างเช่นเรื่องวิธีปลูกกล้วยไม้อย่างเงี้ย เราก็เข้าไปศึกษาไปเซิร์ชดูนะคะ ว่าเขาทำอย่างไรนะคะ เราก็ทำตามเขาบอกมันก็จะได้ผล ถ้าเราทำอะไรไป โดยที่เราไม่ ศึกษาก่อนหรือไม่เรียนรู้ก่อนนี่มันเสียเวลานะคะ อย่างเช่นวิธี ทำยังไงให้ ต้นไม้หรือต้นมะม่วงสวยงามวิธีปลูกอย่างไร วิธีปลูกต้นมะพร้าวอย่างไร หรือวิธีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ศึกษาก่อน มันจะเสียเวลา มันก็จะตายแล้วเราก็จะหาวิธีปลูกใหม่ เราก็จะ ปลูกใหม่เรื่อยๆ มันก็จะเสียเวลาถ้าเราลงทุน เราอยากปลูกจริงๆ เราลงทุนสิ่งนี้จริงๆ เราลงทุนเข้าไปเรียนรู้ว่าวิธีปลูกกล้วยไม้ เลี้ยงกล้วยไม้นี่เขาเลี้ยงอย่างไรใส่ปุ๋ยอะไรมันถึงจะงามมันถึงจะอยู่ ตลอดไป ถึงฤดูออกดอกมันก็ออกดอกแบบนี้ เราต้องศึกษาทีนี้หัวข้อนี้ พี่ต้นไม้กำลังจะแนะนำว่าอยากเท่ากับแลกเราอยากอะไรเราก็แลกมาเราอยากได้ความรู้เราก็เอาเวลาเข้าไปแลก ไปแลกสละเวลาไปเรียนรู้นิดนึงเราก็จะได้ความรู้สิ่งนั้นหรือถ้าเราอยากจะ ได้ ความจริงใจหรือความรักจากใครเนี่ย เอาอย่างนี้เอา เข้าหัวข้ออีกรอบนะคะคือ อยากเท่ากับแลกถ้าเราอยากได้ ความ รักจากใครหรือเราอยากให้คนอื่นมารักเราหรือเราอยากจะเป็นที่รักเนี่ย พี่ต้นไม้ขอแนะนำนะคะ ให้เรา รักตัวเองก่อน รักตัวเอง รักตัวเองให้มากๆกอดตัวเองนะคะ พี่ต้นไม้เคยพูดหลายครั้งให้บอกรักตัวเองอันนี้ไม่ได้เป็นการสอนอะไรนะคะคือการมาเล่าสู่กันฟังพี่ต้นไม้มีประสบการณ์เรื่องนี้เรื่องของการอยากได้ความรักจากใครเราต้องรักตัวเองก่อนหรือเราอยากจะได้อะไรจากใคร เราก็แลกมา แต่ การที่เราจะให้ใครมารักเราเนี่ย เราต้องรักตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองมากๆแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา ทำผิดกับตัวเอง เราต้องขอโทษแล้วก็ให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ เพราะการให้อภัยตัวเองจะทำให้เรา รู้สึกดีและเราก็จะรู้จักการให้อภัยกับผู้อื่นนะ โอเคพี่ต้นไม้จะ ยกตัวอย่าง การให้อภัยตัวเองนะคะการให้อภัยตัวเองนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามสมมติว่าพี่ต้นไม้เนี่ย โกหกตัวเองเนี่ย โกหกตัวเองว่า ฉันเนี่ย เป็นคนที่ ไม่เคยด่าใครเลยอะไรประมาณนี้ไปบอกคนอื่นว่าไม่เคยด่าใครแต่จริงๆแล้ว บางทีนะคะบางทีการด่านี่นะ การด่าเนี่ยบางทีการด่าในใจนี่มันก็เป็นการโกหกตัวเองนะ อย่างเช่น สมมติว่าเราเจอใครนี่ ไม่ชอบหมั่นไส้นี่จัง ทำไมมัน หน้าตาแบบ ไม่ถูกชะตาเลยแค่คิดในใจ มันก็เป็นการโกหกตัวเองนะถึงแม้ว่าเราไม่ได้บอกให้ใครรู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกๆครั้งอะไรก็ตามเราไม่ได้เป็นการกระทำที่ให้คนอื่นเห็น แค่เราคิดว่าเราไม่ชอบคนนี้เราเกลียดคนนี้มันก็เป็นการโกหกตัวเองแล้วนะคะและมันเป็น ผลร้ายให้กับเรานะคะผลร้ายให้กับเราเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันคือ พลังงาน มันเป็นพลังงานถ้าเรา แค่คิดในใจมันก็พลังงานมันก็ออกไปแล้วสื่อคนนั้นทำไมคนอื่นรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ไม่ชอบเรานี่แหละคือมันพลังงานมันสื่อสารกันได้ และอีกอย่างนะคะพี่ต้นไม้จะ พูดเรื่องของพลังงานนิดนึงนะคะสมมติว่าเรากำลังคิดถึงใครเนี่ย ทำไมอยู่ๆเขาก็ ส่งข้อความมาหรืออยู่ๆเขาก็ โทรมาอะไรแบบนี้เพราะว่า จิตใจของเราเนี่ยมันเป็นพลังงานดวงจิตของเราเนี่ยมันสามารถสื่อสารกันได้ และคนที่เขารักและชอบกันโดยที่ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยทำไมเขาถึงมีความรักเพราะว่าเขาสื่อสารทางจิตหรือทางพลังงานพี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ อ้อลืมสรุปให้ ขออภัย สรุปนั่นก็คือเมื่อเราอยากอะไร ถ้าเราอยากไม่มากพอเราจะไม่ลงมือทำ ถ้าเราอยากมากพอเราจะลงมือทำขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ